คนมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะนี่ มีคนมาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ มีคนมา เข้ามาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะบัดนี้ ก็เลยฮู้ ฮู้แล้ว บ่าวนั่นเลยเฮ็ดให้ป้าเดือน บ่าวนั่นเลยเฮ็ดให้ป้าเดือนนั่นล่ะ นี่ แม่น แม่น ป้าเดือนฮู้แล้ว น้องโดม ป้าเดือนฮู้แล้ว ป้าเดือนบ่เว้าดอก ป้าเดือนสิไปเว้าทางหลังบ้านพู้นล่ะ ป้าเดือนฮู้แล้วว่าเป็นผู้ใด แต่ก่อนป้าเดือนเคยโดนอยู่ มีตอนนั้นบ่าวอิหยังน้อ ป้าเดือนจำชื่อบ่ได้ ตอนช่องป้าเดือนช่องแรกเลย ป้าเดือนหัวแต่ถึงบางอ้อตอนนี้ล่ะ ผมกดเลิกซ้อนให้แล้ว เออ แม่นอยู่ แม่นอยู่ อันนี้ป้าเดือนก็ไปกดแล้วล่ะมั้งหั่น ป้าเดือนฮู้แล้วล่ะ ทีแรกป้าเดือนก็โดนจั่งซี้ล่ะ ช่องทีแรก ทีแรกป้าเดือนหัวแต่ฮู้จัก ฮู้แล้วล่ะว่าไผโดน ฮู้แล้วล่ะว่าไผเฮ็ด ฮู้แล้วล่ะว่าไผแกล้ง <laughs> เอาตามสบายเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาตามสบายเด้อ <laughs> คนเฮาเนาะ จิตใจบ่คือกัน <laughs> พระเพิ่นยังว่าสอนคนสอนได้เป็นบางคน บางคนก็สอนบ่ได้คือเพิ่นว่าล่ะ เอาตามสบายเด้อพี่น้อง อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด ใส่ปากแกน้องบาส น้องบาสที่ คนไม่จำเป็นซ้อนน้องบาส ผมเลิกซ้อนให้ครับพะนะ ใส่ปากแกน้องบาส ใส่ปากแกน้องบาส มีคนซ้อน แม่น แม่น ป้าเดือนฮู้แล้ว ป้าเดือนฮู้แล้วว่าไผซ้อน ป้าเดือนเคย แต่ก่อนนี่ป้าเดือนบ่ฮู้ ป้าเดือนหัวแต่ฮู้จักตอนนั้น มาคิดไปคิดมา เอ๊ะ แม่นเคยโดนช่องทีแรกบ่ได้ ช่องทีแรกป้าเดือนเคยโดนแบบนี้อยู่ ก็มีคนแก้ให้จั่งซี้ล่ะ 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 ป้าเดือนฮู้แล้ว เดี๋ยวป้าเดือนสิเอาไปเว้าทีหลังดอกพี่น้อง ว่าผู้ใดไปซ้อน เดือนสิเอามาเว้าให้ฟังทีหลังดอก เดี๋ยวป้าเดือนไปอันนั้น หวัดดีค่ะ